พี่เกดขาที่หลวงตาบอกว่าให้ครอบวิมานเราจะต้องนึกน้อมอย่างไรนึกภาพเป็นแบบไหนหรือคะพี่เกดแอบเดาว่าคำถามน่าจะเป็นอย่างนี้นะคะอ๋อเป็นคำถามที่ดีมากเลยเคยตอบไว้หลายคลิปแล้วแต่เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะครอบวิมานเนี่ยถ้าฟังจากคำสอนของหลวงตาโดยตรงนะคะคำว่าวิมานก็คือเอาวิมาน นึกจินตนาการเป็นวิมานไปครอบสมมติครอบวิมานให้บ้านนะคะก็ให้นึกถึงวิมานวิมานมันจะเป็นรูปลักษณ์ยังไงนึกถึงวังนึกถึงอุโบสถอะไรที่มันดูวิจิตรการตานะคะเป็นเพชรเป็นแก้วเป็นทองระยิบระยับแล้วแต่นะคะถ้าเราอารมณ์ดีส่วนใหญ่วิมานจะเป็นแก้วๆนะคะถ้าเราชอบความมั่งคั่งร่ำรวยบางทีเราก็จะครอบเป็นสีทองทองหรือบางทีเราครอบวิมานให้คนเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมของคนนี้มีเพชรมีทองเอ๊ะของคนนี้ทำไมดูเป็นกระท่อมยังไงก็ไม่รู้ไม่ได้เป็นวิมานนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวตัดภาพกลับมาครอบวิมานเนี่ยให้นึกเหมือนกับมีวิหารเนี่ยค่ะไปครอบในสิ่งที่เราจะครอบให้ครอบวิมานครอบให้กับอะไรบ้างก่อนนะคะบ้านรถสิ่งของนะคะผู้คนส่วนใหญ่เราจะใช้ครอบวิมานคนป่วยอย่างเงี้ยนะคะก็เอาวิมานนะคะนึกเป็นวิหารไปครอบเขาอันเนี้ยที่เหมือนกับที่พี่เกดฟังหลวงตาสอนมานะคะคือนึกจินตนาการเป็นภาพวิหารหรือวิมานที่มีความวิจิตรการเนี่ยไปครอบเขาไม่มีแบบว่าถูกต้องหรือผิดนะคะเรานึกแบบไหนออกดูลิเกมาเยอะไหมดูหนังจักรวงๆมาเยอะไหมบางคนก็แบบนึกเป็น ราชวังบางคนก็นึกคล้ายๆอุโบสถพระนะคะไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะเพราะวิมานหรือวิหารของเราแต่ละคนจินตนาการที่เรามีประสบการณ์ในการดูละครมามันไม่เท่ากันนะคะดังนั้นก็เป็นประมาณนี้และคราวนี้ตัดภาพกลับมาในส่วนของพี่เกดนะคะเวลาพี่เกดนึกครอบวิมานเนี่ยบางทีพี่เกดยังไม่ได้นึกเป็น เวลาครอบให้บ้านของตัวเองเนี่ยพี่เกดจะนึกเป็นวิหารมาครอบเวลาพี่เกดนึกครอบวิมานรถเนี่ยนะคะพี่เกดก็จะนึกยังไงพี่เกดจะจินตนาการนะก่อนอื่นเลยก็นิมนต์หลวงปู่นะคะถ้าสมมตินั่งรถสปอร์ตนะคะก็คือพี่แม็กกับพี่เกดปุ๊บไม่มีที่นั่งละก็ไม่ได้หลวงปู่ต้องนั่งบนหลังคาพี่เกดก็จะนึกสร้างวิมานวิหารนะคะเป็นเพชรระยิบระยับเลยนะคะครอบหลวงปู่ไว้อีกทีไม่ให้หลวงปู่โดนแดดแต่จินตนาการว่าหลวงปู่นั่งอยู่บนหลังคาแล้วก็หลวงปู่ข้าไปกับหนูตลอดเส้นทางแต่ถ้าเป็นรถนะคะที่ มีที่นั่งอย่างเช่นรถตู้พี่แม็กขับนะคะแล้วข้างๆพี่แม็กเนี่ยจะไม่มีคนนั่งเพราะพี่เกดนั่งข้างหลังเป็นคุณนายนะคะก็จะแบบหลวงปู่นิมนต์นะคะไปด้วยกันแล้วพี่เกดก็จะนึกเป็นวิหารครอบรถตู้ค่ะตลอดเส้นทางนะคะหลวงปู่แผ่บุญแบบอัตโนมัติเลยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ครอบวิมานให้กับคนนะคะในส่วนของที่ครอบวิมานให้กับคนคงเป็นลักษณะเดียวกันคือเอาวิหารไปครอบแต่ส่วนตัวพี่เกดเนี่ย มักจะนึกถึงหลวงปู่ แล้วก็มีลำแสงเนี่ยค่ะไปครอบตัวเขาก็คือครอบแสงบุญให้กับตัวเขา พี่เกดก็บางทีก็ลืมครอบวิมานให้เขามัวแต่ครอบแสงบุญแล้วก็ตั้งองค์พระให้กับคนนะคะ ใครก็ตามที่สวดจักรพรรดิอยู่หรืออย่างเวลาเพื่อนๆสวดเนี่ยพี่เกดก็จะตั้งองค์พระเอาไว้ให้ ก็จะเป็นการที่แบบว่าเหมือนถ้าเขาสวดอยู่ในคลื่นเขาก็จะเห็นพระ แล้วเวลาเขาเห็นพระเนี่ยก็เท่ากับว่าจิตเขาอยู่กับพระอยู่กับคลื่นบทสวดเพราะฉะนั้นตัดกลับมาที่คำถามนี้ว่าให้นึกยังไงพอจะนึกภาพตามออกไหมคะ แผ่ครอบวิมานให้กับส่วนใหญ่ก็จะคนเป็นสิ่งของสถานที่นะคะ ครอบวิมานให้กับ รถของเราบ้านของเรานะคะ ครอบวิมานไปยังออฟฟิศที่ทำงานผ่านไปร้านที่กำลังขายข้าวแกงอันนี้นะคะ เข้าไปนั่งกินอาหารในร้านข้าวแกงอันนี้ ก็นึกครอบวิมานให้สถานที่นี้ค่ะ ก็คือพี่เกดจะนึกเป็นวิหารมาครอบนะคะ ส่วนในเรื่องของการครอบวิมานให้กับคนจริงๆ ก็นึกสร้างวิหารจินตนาการสร้างวิหารเนี่ยไปคลุมตัวคนนั้นไม่ต้องเอาแบบเป๊ะๆว่าฉันยังต้องเห็นหน้าเขาชัดวิหารต้องชัดไม่ใช่นะคะ นึกง่ายๆว่าแบบมีวิหารเห็นหน้าคนนี้ นึกถึงวิหารนึกถึงหน้าคนนั้นก็แปลว่าครอบวิมานให้กับคนนั้นแล้วค่ะ ไม่ต้องแบบจินตนาการถึงขั้นที่วิหารค่อยๆลอยกระตึบกระตึบกระตึบเถิบไปแล้วก็ครอบตัวเขาไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้มีจิตที่เบาวนเวียนอยู่กับบทสวดมัวแต่เคร่งเครียดกับการจินตนาการให้ถูกต้องนะคะคร่าวๆก็พอค่ะ นึกถึงวิมานนึกถึงหน้าคนนั้นก็แปลว่าหลวงปู่คะครอบวิมานให้คนนี้แล้วนะคะ หรืออาจจะนึกเป็นแสงสว่างแสงสว่างแห่งบุญแบบพี่เกดก็ได้นะ แล้วครอบวิมานให้กับเขานะคะ ก็คือให้มีแสงเรืองรองปกคลุมตัวเขาก็ขอให้ได้รับแสงดีๆ หรือบางทีเนี่ยพี่เกดไม่ได้ครอบวิมานให้เขาพี่เกดครอบหลวงปู่ให้เขาเวลาพี่เกดกอดใครพี่เกดเจอใครนะคะพี่เกดจับมือใครหรือเดินเข้าไปคุยกับใครเนี่ยพี่เกดครอบหลวงปู่ให้เขาเลยก็คือเอาหลวงปู่เนี่ยไปตบหัวเขาหลวงปู่คะกอดเขาหน่อยนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันก็คือจะนึกน้อมถึงครูบาอาจารย์ แล้วเอาพลังงานของครูบาอาจารย์ไปโอบล้อมตัวเขาหรือสิ่งของชิ้นนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการครอบวิมานแบบบ้านๆของพี่เกดนะคะ เวลาพี่เกดกอดใครจับมือใครหรือได้คุยกับใครเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่สร้างวิมานสร้างแสงบุญให้เขาพี่เกดก็จะนึกภาพเป็นหลวงปู่กำลังกอดเขาหรือใครเข้ามาเนี่ยที่กำลังดูเศร้าๆเนี่ยพอพี่เกดจับมือเขาปุ๊บพี่เกดก็จะนึกภาพเป็นหลวงปู่เอาจีวรเนี่ยโอบเหมือนกับว่าโอบกอดให้ความอบอุ่นกับตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เจอพี่เกดเนี่ยก็จะขนลุกน้ำตาไหลรู้สึกปิติรู้สึกสะท้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าจะเป็นอะไรที่เพื่อนๆสัมผัสหลวงปู่ได้มากกว่าพี่เกดเนี่ยเป็นแค่ทางผ่านนะคะ ดังนั้นแล้วหวังว่าจะได้ไอเดียในการครอบวิมานแผ่บุญนะคะ แล้วก็สร้างเขาเรียกว่าเหมือนนำกำลังดีๆ พลังงานดีๆ บารมีดีๆของหลวงปู่หลวงตาเนี่ยส่งให้กับคนต่างๆที่เราปรารถนาดีต่อเขาพี่เกดส่งให้หมดนะคะมอเตอร์ไซค์ข้างๆป้าคนนั้นยายคนนี้นะคะ คือเห็นใครที่ เห็นอะไรที่ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายพี่เกดนึกได้พี่เกดก็จะครอบเลย สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ก็คือทุกครั้งที่เรานึกอันเนี้ยค่ะ มันใจเราอ่ะมันไม่โฟกัสเข้าหาเรื่องแย่ให้เราต้องติติงหรือด่าใคร แต่มันเป็นการที่เราจะคิดว่าเอ๊ะเราจะสร้างจินตนาการส่งพลังดีๆไปให้เขายังไงได้บ้าง จิตมันโฟกัสในเรื่องราวที่ดี ก็คือเป็นจิตติดคลื่นดี จิตติดสร้างคลื่นบุญได้บันทึกบุญนะคะ ก็เป็นจินตนาการที่ถือว่าเป็นในเชิงบวก เพราะไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับใจและพฤติกรรมของตัวเราทำต่อไปนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยและหวังว่าจะได้ไอเดียนะ สาธุค่ะ